มักปานใด
นั่งก็ดีเองกว่าเออ
เอาระวังยังไงสะ
เรามัก
หวานครับ เกะเกะฮะ
เรามักเค็มๆเผ็ดๆถูกใจแล้วหวัง
อืม เบิดพอดีบัดนี้ อืม
ถ้วยกูปิ้วนะ
มีอยู่ดีจนตื่นนึงเนี่ยแน่หลานเบิ่งน่ะ
โอ้
อืม
อ้าวแน่รีบว่ะ
เจ้ากินปลาแดกบ่ เฮ้ย
มากินปลาแต่กินปลาแดกเลย
ไปกินปลาแดกจะได้ละ
เวียนปลาแดกปลาจอยเอาไปปากชั้นจะได้ไข่จะได้ไข่ กุ้มมาเลย
อืม ผมเนาะปลาซิว
กองมาก
บ่อยากหรอกจริงว่าบ่อยากปานไหน
บอกเลยท่านเลยท่านถอดเกือบไปชื่อ
บ่อยากปานไหนได้อยู่
ดีนะเขากินอิ่มเนาะ เขากินบ่อิ่มบ่ว่าย่านบ่ทันนะ
เอาเอา เนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน วันนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้เด้อเฮ้ย แกงหน่อไม้ก่อน
หัวข้าวนี่เอาไว้หนึ่งกับ
หนูก็ต้องมาสิจ๊ะ จะกินแล้วจังสิมาเหรอ
บ่อยาก อยากแม่
มันก็ตามใจเธอ ปั่นเอาเด้อเขาเบื่อกันละ ตำได้ วันนี้สบายแล้ว ทอดปลาสลิด ให้ทั้งนั้น บะเตียง เงินเงิน ไปแล้วเหรอ เราสิทาน กระปุก กระปุกมาใส่ปลาแดก แกงหน่อไม้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยง ขอ ทอดปลาสลิดให้บ่าเตียงเพิ่น เป็นเพิ่นเพิ่นตัวจม อยากกิน ยังบ่ตื่น แต่ทองก็เลยทอดให้ เป็นยังบ่ตื่นกันดอก เลยทอดให้เพิ่น แกงหน่อไม้ แกะยากแท้ เขาเผื่อสะท้องกับปั้นเอาลูก สไลด์ หน่อไม้ อันนี้ มักหอยจูบใส่ลงไป น้ำยานาง ใส่สิเลย มันมุนอยู่ มันมุนก็เขาตำอีก ตองมันออก ใส่ไปเลย ตองก็จะข้างขึ้นไป ดีไหม ไม่ไหวนะ ทอดปลา ทอดปลาให้เพื่อนก่อน เฮ้ย นี่ เธอสิเปิดไป ตรงนี้มีห่อของเพื่อนนะ ข้างให้ก็ได้ เธอสิเปิดเพิ่นได้ก็ได้ นะมาเบิกกัน แม่พี่น้องเอ้ย ในครัวคือเก่า บ่ไหวปันไดกับน้ำมัน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะน้ำมัน นะ เห็นพอจมอยากไปซื้อหรอก เลยทอดให้ เดี๋ยวตื่นมารีบไปเฮ็ดเวียกผัดชิบได้กิน ก็เลยทอดให้ แกงหน่อไม้ไว้ใครจะกินก็กินบัด ทองสิเห็ดไว้ เครื่องแกงหน่อไม้ ทอดปลาสลิด แต่ทองบริตัดปีกมัน ทอดแบบนี้เลย ปลาแดกซื้อมาเสาร์นี่ เลย ปลาแดกอะไรกับว่าแซ่บคือปลาแดกตัวนี้ ปลาแดกตัวนี้มันแซ่บ เหยาะลงไป ลองบ่มักก็ได้น้ำมัน มันกระเด็น สุกยัง ปลาตัวนี้สิ้นหน่อย ตัวนี้ยังไม่สุก กำลังเหลืองค่ะ น้ำมันเขาก็เริ่มผดแล้ว แกงหน่อไม้ใส่มะกี้หอย แกงหน่อไม้เนาะทำไมเนาะ วันนี้มาเห็ดกับข้าวได้ไหม ใส่นี้ลงไป ผสมประสานกันไป ทั้งเห็ดทั้ง หมักบวบ ทั้งเห็ดแห้งเห็ดกระแดะ หมักหงหมักหอย รวมมิตรเลย แกงรวมมิตร ปิดฝาก่อนนะคะ อุ้ย ไม่ไหวนะแบบนี้ พอแล้ว เดี๋ยวมันจะกรอบเกินแล้วมันจะแข็ง เพิ่นบ่มักแข็งเนาะ ทอดให้ทั้งนั้น เตียงเพิ่น ยังบ่ตื่นละ แต่ว่าสิเตรียมไว้ให้ ตื่นมากก็จังได้กิน เถื่อไปเห็ดตอนตื่นเนาะอีบ่ทันนะ นี่พี่น้อง บ่ทันแล้วเพื่อตอนสิกินแล้วจัง สิเฮ็ดกับบ่ไหวเนาะ อันนี้หมกม่วง สาวทองจะกินหมกม่วง กรอบๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะกินหมกม่วงแล้วป่ะนะ หมกม่วงไปซื้อมาเมื่อวาน ผ่านแบบนี้แล้วมัน พอ ถ้วยแจ่วของเรา ก็จะประมาณนี้เลย ว้าย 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 ตายไปไหน อมน้ำมัน อืม อมน้ำมันเลยไป อืม ไว้พี่น้อง แจ่วม่วง กดละ อุ๊ย แกงหน่อไม้ ทอดปลา จะใส่ก่อนเลย ขนาดจานอยู่ในตู้ก็ยังมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะเนาะ โอ้โห ตกลงกิน ทอดสี่ตัว ได้ละ อดบ่ได้ อดบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง กินก่อนสักคำเนาะ อืม อืม กรอบครับ ไว้ให้ทั้งบ่เตียงตื่นก่อน จางเกลือ ที่จังหวัดจางเลย ชิมอีกก่อนนะ ผักกระแยงกับผักกระแยะลงไป จุ๊บ หอมไหมไหมบัด หอมปันยังบัด อืม หอมห่วยห่วย แซ่บ แล้วเป็นที่เรียบร้อย ปิดแก๊สปิดฝาไว้ มาพ่อแม่พี่น้องกินมะม่วงเด้อบัดนี้เนาะ ผู้ไผมาหา คือตัวน้อยๆป้อมๆไผเอ้ย เอ้า
สบายดีป้าลุง
อืม
สบายดีงานลูก
ก็เฮ็ดอะตุยอยู่แท้บัดนี้นะ หืม
ช่างเด็ก
เสือใหญ่
เสือใหญ่บ่
เสือใหญ่ปะ
อืม ใครบ่เดี๋ยวนี้เราบ่มักปานใด
พักกันนั่นแหละ นั่งมันเองกว่าอ่า
อ่ะเราระวังยังไงจ้ะ
เรามัก
เกะเกะฮะ
เรามักเค็มๆเผ็ดๆถึกใจแล้วของมัง
เบิดพอดีบัดนี้
ถ้วยกูปิ้วนะ
มีอยู่ดีจนตื่นมึงเนี่ยมึงเนี่ยหลานเบิ่งนะ
โอ้
อืม
อ้าวแน่รีบว่ะ
เจ้ากินปลาแดกบ่
บ่กินปลาแต่กินปลาแดกเลย
ไปกินปลาแดกจะได้ละ
เวียดปลาแดกปลาจอยเอาไปปากชั้นจะได้ไข่จะได้ไข่
อืม
คุ้มมาเลย
ผมเนาะปลาซิว
ลองมา
บ่อยากหรอกจริงว่าบ่อยากปานไหน
บอกเลยท่าน
ไปเลย
ไรท่านถอดเกือบไปชื่อ
บ่อยากปานไหนเราอยู่
ดีนะเขากินอิ่มเนาะ เขากินบ่อิ่มบ่ว่าย่านบ่ทันนะ
อืม เอาไป นะอืม
บ่อยากปานไหน
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วที่ได้น้ำอยู่นี่เลย
ไปอ่ะ
อย่าล้างมือ ยะลิ ยะลิมองตามเลย
เนี่ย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 โผล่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 
เอาเอาย่างตามอีกบัดนี้
เอ้า
เอา
ไปให้เอาเถอะ
ไปแล้วลูกก็ไปล้างมือแหละ
ชอบมือ มามาเป็นตาญาติมันวะ เตรียมแลนนี่นะ
ฮะหอมคืองามเถอะ
เฮ้ยลีใบมันว่านนี่ชื่ออะไร
เนาะ
อืม
ดีไปทงยางแรงทงยางทงแดงนะ
บริใส่ปุ๋ยใช่อย่างไรมันมองมันเผาขยะอยู่ กินก็กินนะมันแล้วจะกลัว
เผาไปแล้ว
ไปล้างมือแล้วไปกินอยู่
อืม
เนาะ
ไปได้จ้ะ
นั่งกินเห็นเบิดละกะ
ไปก็ไปเจ้าน่ะ ฮะ ไปก็ไป บ่บ่ป้องมายาบ่
ถามเพื่อน แล้วจะไปออกงานป่ะ
บ่เฮิงบุแล้วไปน่ะ
อืม
ไปเลย
ที่ลงเงินบุญได้เพิ่นจะเอาน้ำไปช่วยบุญ
อืม
งานบุญแล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาจะขนเครื่องน้ำบ่เตียงอีกหั้นนะ
บุญบ่ อืม
คือสิบ่ง่ายปานใดตามเบิ่งนะ
บ่ายโมงสองโมงหมดแล้ว
ยันว่าเออคันว่ายันหมู่ท่าเนาะว่าไปนำ
กินก่อนนะ
จะรับไปก่อนก็ได้เป็นหยัง
จำเนาะ
ก็อยากอะไร
อืมม่วงแซ่บเลย
เอาง่วงแล้วแซ่บเลย
เพราะมันกรอบๆเลย
อืม
เอาง่วงง่วงแล้วแซ่บเลย
ครับอยู่
อืม
ถามนะว่า
กินให้เบิดรอบมันจังบอน
ถามนะว่ากินชุกแซ่บบ่แซ่บแน่นอนหรอวะ
เริ่มจะบ่ล้างถ้วย
ล้างเก้า
ล้างอยู่ถ้วยนะ
ล้างเก้า
ได้เหลือสองชิ้นซ้ำมันเลย
เออ
ดีแต่ชูเขากินแต่ว่านนี่เนาะ
อืม
เอาเมื่อให้เขาพากินบอกชูไม่ได้คิดดีใจนี่บอกว่ามาให้กินอันนี้วะ
อืม
เอาเมื่อให้เขาว่านนี่เลย
พอกินบ่
กินอยู่เขาเฮ็ดเพื่อเขาจะกินเฮ็ดคือเขาไม่อยาก
อืมจ้าแถวบ้านหนาบ่เมื่อเขา
ขึ้นเรือพี่น้องขึ้นเบิดทุกคนนั่นแหละรอบนี้กันนะ
เอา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 
อ๋อ
ไป
ไปไปไปเดี๋ยว
เอาแห้งกันเลย
ไป
ไปกันนะข่อยกับลงวัดกัน
ยังเหลือชิ้นหนึ่งอ่ะ
เอากินนะ
วะ
แม่
เอาพอจังใหญ่ไปกิน
อ๋อเอาแม่
อืม
เฮ้ย
เกรงใจบ่
เดินจ้ะ
เหลืออันเดียวเอาแล้ว
ไม่ชอบไม่ชอบ
เจ้ามักชลีแพ้เป็นเบิดบัดนี่ลีกัน
กินแล้วนะ
โอเค
กินแล้วนี่
เจ้าละกินแล้วนะ
นะ
ทางรู้หมดชีวิตทาง
รอดเงิน
อืม
เลยอันนี้กินแล้วมันเป็นของข่อยหรอก
ยัง เด้อ
อืม
อยู่เหียงก็อยู่เลยมัน
<laughs>
<laughs>
ในจะเรียนนะอันเรีย อันญาติลุงบุญนะพอลุงบุญย่าง
คนกระจอดอยู่ที่ไปวันนี้
เออพอลุงบุญ <laughs> พอลุงบุญไป <laughs> พอลุงบุญนั่นไปพวกกันแล่นน้ำได้กินนี่
มา
คนเล็ก
ผู้แรกทอดผู้ยืนในเบิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไป
ไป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 
ไปแล้วไปแล้วลุงบุญไป
ไปเด้อพี่น้อง
ไปจ้า
แล้วผู้ <laughs> เอาเอาเอา
เจอกันเจอกันเดินทางเดินเลยบ่บ่ได้แวะใส่บ่
ว่าแล้วตะกอนกันไร
มาแบบ
มา
เอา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 
แบบแบบ
โอเคโอเค
แบบ
ตามไปเดินตามไป
โอ้ยอยากรู้เนาะ
กันกินกันกินไป
จึงเรื่องแท้พอตัวนี้เนาะ
ไอ้
อ่ะ จึงเรื่องแท้พอตัวนี้
ข้าแน่พอตัวนี้
ไปเลยเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
ไปลงงานบุญก่อน
ขอบใจเด้อที่มากินน้ำ
เจอ <laughs>
สั่งเด้เนาะ เด็กลมแห้งได้มื้อนี้ก็ได้
ลมรับบุญ
อืมลมรับบุญให้รับบุญ ค่ะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอิ่มเฮาก็ เบิดมื้อนี้
บ่อิ่มเห็นบ่ได้
เบิดมื้อนี้คักขนาด ไปละสบายดีและสวัสดีบัดทุกคนทุกคนเฮา
อิ่มเห็น ดีเด้อ
นั่นนึกว่าสิอยู่สองคนติเฮ้ย
อืม